ยังไม่นาน
ปีที่แล้ว
สวัสดี
ปีที่
ปีก่อน ปีก่อน
ครับเข้าสู่
แล้ว
ปีก่อน
ช่องแดงชาแนลนะครับเนาะ
ปีก่อน
ปีก่อน
ผ่านไปปี
มาฟังแม่ดา
มาดูป้าดา
หนึ่งแล้ว
กันค่ะทุกคน
นะครับเขาม
ที่ตอนแรกเริ่มีต้นที่
แม่ดาผ่านชีวิต
เรื่องอะไรนะครับเนาะ
เริ่มต้นที่มาอยู่กกอกไง เริ่มต้นที่มาอยู่กกอกเอามาให้กำลังใจลุงตอนนั้นคนมาเยอะเนาะคนมา
อ๋ อ
ใช่
อ้อ
เราก็
มาขายของก็ขายดี
เออคนมาเยอะเราก็ดูว่า อ่า ลองคิดดูว่า เอาลองเอาผลไม้มาขายดู ตอนแรกยังไม่มีอะไรเนาะมีแต่มีแต่ผู้คนมา
อืม
ค่ะ
ให้กำลังใจลุงไง
ค่ะ
เราก็มาให้กำลังใจลุงก็มาช่วย เอามะละกอมาตำบ้างรับแขกบ้างโน่นนี่นั่น
ค่ะ
เออหลายอย่างแล้วทีนี้เอาเรามีส้มโออยู่เอาส้มโอมาขาย
อ่า
แล้วทีนี้ก็ต่อไปก็ขายได้ก็เอาหน่อไม้เอาผักเอาเห็ดแล้วก็จะมีแม่ถินมีย่าหนิงมีย่าที่เริ่มมาขายของไง
อื้อฮือ
เริ่มมาขาย แล้วทีนี้แม่ดาก็อ่าสนุกกับการขายของเนาะมันได้เงินเนาะเราไม่ค่อยมีเงินไงเราขายที่อื่นมันก็ไม่ได้ขายดี ทีนี้ก็เอาพอหมดปุ๊บหน่อไม้ไปเอามาอีก
อืม
ไม่พักผ่อน
อื้อฮือ
ไม่พักผ่อนหน่อยก็ไปเอามาอีก
มาแล้ว คืออาการของไม่พัก
โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรคไง
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ พอวันหนึ่งเนาะนั่งขายของอยู่ แล้วก็มันปวดปวดหน้าอก
จี๊ดจี๊ดเนี่ย
อ๋อ
คะ
มันจี๊ด
มันวูบเลยแบบแม่
ตอนแรกนะ
อืม
อ่านั่งด้วยกันเนาะ
อ่า
ก็มีเพื่อนนวดให้เออก็นวดธรรมดาแล้วทีนี้มันก็ปวด
อืม
ปวดจี๊ดจี๊ด
อืม
ปวดจี๊ดจี๊ดเออรู้สึกว่าเหนื่อยไปนอนพักที่บ้าน บอกว่าอาขายหน่อไม้ให้ด้วยนะไปนอนพักที่บ้านแล้วมันก็ปวดปวดหน้าอกเข้ามาแล้วก็ทะลุหลัง เออ
อืม
ทะลุ
แบบนี้มันจะไหวไหมเนาะ
อืม
แม่ดาก็เลยรีบบอก รีบโทรศัพท์ให้ ให้แฟนน่ะไปหารถมาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาบอกว่าเป็นอะไรมา ก็บอกว่าปวดหน้าอกทะลุหลัง แล้วเขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้บอกว่าแม่กลับบ้านได้นะ
อืม หายแน่นอน
แม่ก็เลยบอกว่าฮะ
หายแน่นอน
หายแน่นอนบอกว่าแม่กลับบ้านได้นะแม่ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
พอจะลุกขึ้นเนาะพอจะลุกขึ้น ขามันหมดแรงหมดแล้ว
อ๋อ
มันไม่มีแรง คุณหมอ หนูไม่กลับหรอกค่ะหนูจะนอนอยู่ตรงนี้ อืม แล้วทีนี้คุณหมอก็เอาไปนอนเนาะไปนอน ทีนี้แม่ดาก็ไม่สนใจอะไรเลยทั้งนั้นแหละคือหลับอย่างเดียว
อืม
คือความเจ็บปวดมันเจ็บปวดแบบทุรนทุรายคือมันปวดหมดเลยทั้งร่างกายทั้งทุกสิ่งทุกอย่างคือมันปวดหมดเลย แล้วทีนี้
อืม
พอคุณหมอมาตรวจ คุณหมอบอกว่า อ่าเป็นเป็นอะไรนะปอดติดเชื้อธรรมดาคุณหมอบอกว่าปอดติดเชื้อธรรมดาแม่ดาก็เลยบอกว่าคุณหมอหนูนะไม่ไหวแล้ว
อืม
หนูจะไม่รอดแล้ว
อืม เหรอ อืม
อ่าก็เลย อ่า ส่งสกลได้ไหมคุณหมอก็
อ๋อแต่ตอนตอนนั้นน่ะคิดไหมว่าจะละสังขารแล้วอะ?
ได้ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นยังค่ะ ยังมีห่วงอยู่ค่ะ
ยังใช่ไหมอ๋อ ยังมีห่วง
เออห่วง
เพราะว่าหลานยังนอนอยู่ข้างๆอยู่ค่ะ
อยู่เนาะอ๋อ โอ้โฮ
คือวันนั้นน่ะไป
ห่วงหลานนิดหน่อย
อ๋อห่วงหลาน
กับหลานไป
ห่วง
อยู่
กับหลานน้อง
ผัวเยอะ
อ๋อ
นาเดียไง คือไม่มีใครรู้ว่าแม่ดาเป็นหนักขนาด
เออ อ๋อ
เออ
นี้ไง
เหรอ
อืม
อืมไม่มีใครรู้สามีก็ไม่ได้ไป ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครไปสักคน ก็ไปกับน้องนาเดียไงเขาก็
อ๋อ
โอ
เออ
คงคิดว่าเออปวดธรร้มดาแล้วคงกลับมา
อ๋อ
อ่
อ
ที่ไหนได้
เออ
คือเราเกือบจะเอา
เออ
อืม
ชีวิตไม่รอด
คือเรารู้ตัวแล้วว่าเราน่ะไม่รอดแน่นอน
เหรอ
เออ มัน
อืม
อื้อฮือ
มันมันจะหมดลมหายใจใช่ไหม
ค่ะ มันเป็นระบบลมหายใจ
มันจะขาดใจตายเลย
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ประมาณนั้นน่ะเนาะ
แล้วทีนี้คุณหมอก็ส่งสกลเนาะส่งสกลแล้วทีนี้ก็แม่ดาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาใส่เครื่องช่วยหายใจตอนไหน
อืม ค่ะ
อ๋อ
อืม แล้วทีนี้
หมดสติไปแล้ว
อา
ค่ะ แล้วก็เครื่องช่วยหายใจนั้นน่ะ อันนั้นแหละคือนรกจริง ๆ ค่ะ
เหรอ
ทรมานสุดๆ
อ๋อ
ใส่หายใจแล้ว
เออ
อ๋อแทงเข้าไปในคอ
ทีนี้ค่ะ
เออ
เวลาเราหายใจในเครื่องเนาะหายเครื่องพาหายใจไงเครื่องมันจะทำงานพาให้เราหายใจถ้าถอดเครื่องออกคือเราหายใจไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ อื้อฮือ
อืม
เออแล้วแม่ดาก็นึกว่าอ้าวแม่นาจะกลับไปหายใจเองได้ไหมเห็นเขาหายใจแล้วทำไมเราหายใจไม่ได้
อืมอืม
อ้อ
แล้วคุณหมอก็บอกว่า เออ ต้องอันต้องทำใจนะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดคุณหมอบอก
อืม
เออ ๆ
อืม
ไหนเขาบอกไม่เป็นไรไง
อ้าวแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วทีนี้
เออ
ก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
อืมแม่แม่ดาก็เลยนึกถึงที่แม่ดาเคยไปทำบุญที่ที่วัด
อ๋อ
อืม
ป่าภูไม้ฮาวเนาะ
อ๋อ
วัดป่าภูไม้ฮาวนั้นแม่ดาทำมาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่น้องวิวอายุห้าขวบ
อา
ค่ะ
พาลูกสาวไปทำบุญตลอดไง
ครับ
อืม
อ๋อ
ทำบุญ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีปู่ยังไม่มีแม่โสระพีตอนนั้น
ครับ ๆ
อืม
ยังมีแค่หน้าบ้านลุง
อืม
ยังไม่มีอะไรอยู่ที่กกอกก็เลยนึกถึงบุญกุศลที่ไปเคยทำไป
อ๋อ นึกถึงตอนนั้นเลย
ค่ะแล้วก็อุทิศบุญให้ตัวเองไง
อืม อ๋อ
ว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้มาช่วยเหลือนาง
อา
ชื่อของเรา
อืม
อืมแล้วเราก็สวดมนต์ด้วยนะ
อ๋อ
เวลาเห็นพระก็ทั้งๆที่ยกมือได้อยู่ก็สวดมนต์ไปด้วย
อ๋อ
เออคือทำใจให้ว่าง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเหมือนคุณหมอบอก
อา
แล้วก็เราก็สวดมนต์ไปด้วย แต่ว่าข้าวหิว แต่หมอไม่ให้กิน ข้าวไม่ให้กินน้ำไม่ให้กิน
อ้าว ก็ตายสิคนแบบเนี้ย ไม่ได้กินข้าวกินน้ำอะ
ไม่ค่ะเขาเขาใส่สายยางค่ะ
อ๋อ หยอดใส่ทางสายยาง
ค่ะหยอดทางสายยาง
อยากจะเคี้ยวเขาไม่ให้เคี้ยว
เออ อ๋อ
คือเขาไม่ให้กิน เพราะว่ากลัวสำลัก ถ้าสำลักมาแล้วคือมันจะไม่รอด
อ๋อ ไม่รอด
ค่ะ แล้วทีนี้ก็อยู่ห้องไอซียูแต่คุณหมอเขาก็ดีมากมากนะหมอเขาทำให้ทุกอย่างนะ
อ้อ อ้อ
อืม
ค่ะ คือทำให้ทุกอย่างเขาเขาไม่ให้ญาติเฝ้าไง
อ๋อ
ก็อยู่แต่กับคุณหมอญาติไม่ให้เฝ้า
หมอโรงพยาบาลสกลใช่ไหม?
สกลค่ะ
นึกว่ารักสกลไม่ใช่นะ
คือ คุณหมอนางพยาบาลนี่ต้องขอบคุณเลยค่ะต้องขอบคุณคุณหมอคุณนางพยาบาล
อืม
เพราะว่าดีมากๆทำให้เราทุกอย่าง คือไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลย
อืม
คือนอนอย่างเดียว คือพนมมืออย่างเดียว
โอ้โฮ
สาธุ
อา
ค่ะ
บุญใดที่ลูกได้เคยทำไว้ อะไรงี้ ท่องเลยใช่
อา
ค่ะ
ไหม นึกขึ้น
โอ้โฮ
นึก
นึกถึงบุญถึงกรรมอีตอนนี้แหละ
ค่ะนึกถึงบุญตอนนี้แหละค่ะ
อา
แล้วก็อุทิศบุญให้ตัวเอง แล้วก็อ่าบุญกุศลที่พระอาจารย์คันชิตที่ภูไม้ฮาวนั่นแหละค่ะ
เออ ๆ
ที่ช่วยให้กลับมาหายใจชีวิต
อืม อื้อฮือ
กลับมา ได้ชีวิตใหม่กลับมา
เหรอ
อืม
ลืมเอาเอาค้อนไปให้ลุง
ทำความดีไง เพราะว่า
อื้อฮือ
ยืมลืมลืมไปยืมค้อนลุงมา
หลายครั้งที่หลายครั้งที่คุณหมอถอดพยายามถอดเครื่องหายใจออกแล้ว ให้ทดลองดูหายใจดูว่าหายใจได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
อ๋อ
จนอุทิศบุญให้กับตัวเอง แล้วก็นึกถึงบุญที่เราเคยทำกุศลที่เราเคยทำมานั่นแหละ
อืม
สวัสดีค่ะน้องแอน
ก็ค่อยๆหายใจ
อืม
พี่นั่งฟังไหมคะ
ได้
โอเคค่ะฟังก่อนนะ
แต่หายใจได้ทั้งนี้ทั้งนั้น คือทุกอย่างร่างกายมันไม่ทำงานเนาะไตก็ไม่ทำงานไตก็วายเฉียบพลัน
อืม เหรอ
ค่ะ
เออร่างกายบวมหมดนะจนคุณหมอบอก
ไม่น่า
จนคุณหมอบอกว่าอ้าวแม่อยู่ที่บ้านเคยบวมไหมไม่เคยเป็น
อืม
เหรอ
นี่เคยเป็นครั้งแรกไง
ค่ะ อืม
อ
เออไม่เคื อ่า บวมหมดแล้วก็ไตก็ไม่ทำงานไตก็วายเฉียบพลันแล้วทีนี้คุณหมอก็ไปอ่า
อืม
ไปใส่ใส่สีหรือว่า
อืม
เส้นเลือดหัวใจนะว่ามันหัวใจตีบไหมก็ไม่ตีบแต่ว่าหัวใจนั้นมันมันเต้นช้านิดเดียวคือ จากเต็มร้อยเนี่ยเหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
หัวหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อือฮึ
เหลือแค่สามสิบ
อ๋อหัวใจเต้นผิด
ผมบอกแล้วไงหัวใจเต้น
เปอร์เซ็นต์
จังหวะเนาะ
ผิดจังหวะ
อื้อฮือ
แล้ว
จากตึง ๆ ตึ้ง ๆ ๆตึง
อ๋
ๆ ๆ ๆ ไปเป็นอีกแบบ
อ
ที่จะล้มเหลว
หนึ่ง
มัน เออมันมัน
ๆจากสามช่ามาเป็นโซนเสียเออเป็น
เห็นไหมที่ที่เขา
ตะ
อ๋อ
ไม่ที่เขาไป
รุง ๆ ๆไป
ๆอา
หาหมอไม่ทันน่ะ คือไม่รอด
อืม ไม่รอดใช่ไหม?
ก็มีหลายคนแล้วที่เขาไปหาหมอไม่ทัน อันนี้คือโดยโดยความรู้ที่แม่ดาเคยไปนั่งหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วอ่านดูไง
เห็น อ๋อ
ว่าถ้าถ้าปวดหน้าอกแล้วทะลุหลังนี่คือกล้ามเนื้อหัวใจจะตาย
ครับ
อืมเราต้องรีบไปหาหมอทันที
อ๋อ นี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปไม่ทันก็
เหรอ?
ค่ะ
คือไม่รอด
อา
จริง ๆเนี่ยที่รอดมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันด้วยบุญด้วยกรรมเลยนะเนี่ย
เหรอ
ถูกค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ย
อ๋อ
หมอเขาก็ไม่เป็นไรตายอย่างเดียว
เอ่อฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะพอดีว่า
แต่แต่
อืม
พอดีมีมี
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้า
ชีวิตของเรา
นึกถึงบุญ
ใส่ท่อ
นะคะ
ถึงกรรมอยู่
นี่มัน
จะต้องเอ่อสร้างบุญ
หน่อย
อื้อ
สร้างกุศล
คนที่
ฮือ
ไว้ด้วยนะคะ
เอ่อฉีดรอดว่า
นะ
ค่ะ
ยังไงปะ
ใช่ไหม
นะคะก็
ถ้าไม่ ถ้าไม่มามาพนมมือ
ฝากคลิปนี้นะคะสำหรับ
อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับตัวเองนี่
เอ่อท่านใดที่นะมีชีวิต
อืม
ถูก
เพราะบุญ
มันคือ
ค่ะ
กุศลอยู่กับคนอื่นหมดแล้ว
ยังไง?
คงไปแล้วล่ะ
ค่ะถูก
อ๋อ
นะครับทีนี้เขาให้โอกาสกลับมา
ค่ะ อันนี้ก็ถูกค่ะ ค่ะ
อืม
สร้างบุญสร้างกุศลอีกนะ
ยังมีแม่แล้วก็ยังมีน้อง
อื้อฮือ
นะครับ
แล้วก็ยังมี
อืมยัง
มีภาระหน้าที่
หลาน
มีห่วงอยู่เนาะ
ค่ะยังมีห่วงอยู่
เออ
อ๋อมีห่วงอยู่
ค่ะก็เลยกลับมาทำความดีต่อค่ะ
อา
ก็ต้อง
ถ้าวันไหนลืมทำความดีเมื่อไร
กราบขอบพระคุณ
เขามาเอาไปใหม่
ตาย
อ่า
อ๋อ เอาไปใหม่เนาะอา
บุญกุศลที่เราเคยทำมาแล้วก็บุญ
นั่นแหละญาตินะ
อ๋อใช่ไหม?
คุณของพระอาจารย์คันชิตด้วยล่ะค่ะ
พ่อกลับมาอย่างนี้ได้ ยัง
อา
ขยันอีก
เอ
เหรอ?
เอาเบา
าคนเรา
ๆ หน่อยนะทีหลังอะ
อ
ก็เบา
เงินทองมันของนอก
า
ก็พยายามเบาอยู่ค่ะ
กาย ไม่ตายก็หายาก จริง ๆ เถอะเชื่อเถอะ
เห็นว
ไม่ต้องไปหามา
เออ
เขาบอกนะถ้า
มากมายหรอกถ้ามันจำได้มันได้เอง
อา
ถ้าถ้ามันไปอีก ถ้ามันเป็นอีกนะเอายาเทอาบก็ไม่หาย
อ้อ
เออ
เหรอโอ้โฮ
อ่า เพราะว่าถึงวาระ
เขาเขาเขาเตือนแล้ว
เขา
เขา
เที่ยวที่
เตือนแล้ว
เตือนแล้วเนาะ
แล้วเขาเตือนหนักแล้วนะ
เตือน
อานี่
ครับนี่เขา
แล้วก็
นะครับ
ปล่อยกลับมาทำความดีนะ
กลับให้มาทำความ
FC นะครับเนาะ
ทำบุญทำกุศลนะ
ดีนั่นแหละ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
แต่ว่าทำให้ไม่นานก็พักผ่อนเนี่ย
กดไลก์ กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ
ก็พักอยู่ก็
เนาะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
พักอยู่ก็ไม่ได้ทำ.